มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มนต์สิทธิ์คำสร้อยร่วมงานรำลึก 30 ปีพุ่มพวง วันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ เป็นวันที่ 2 ของการจัดงานรำลึกราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดทับกระดาน ตำบลบ่อสุพรรณ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี แฟนเพลงยังคงหลั่งไหลเดินทางมากราบไหว้ขอพร รำลึกการจากไปของศิลปินลูกทุ่งผู้ล่วงลับอย่างคับคั่งตลอดทั้งวันค่ะ โดยช่วงเย็นที่ผ่านมาได้มีมนต์สิทธิ์คำสร้อยนักร้องลูกทุ่งเดินทางเพื่อมาร่วมร้องเพลงนะคะ เพื่อรำลึกถึงราชินีลูกทุ่ง พร้อมไปไหว้เคารพหุ่นพุ่มพวง หุ่นที่ 13 ที่อยู่ภายในหุบเขาถ้ำเทียม ภายในวัดนะคะ ซึ่งครอบครัวพี่โอ่งสลักจิตดวงจันทร์แล้วก็พี่น้อง ได้ร่วมกันสร้างเป็นหุ่นสุดท้าย มาประดิษฐานเอาไว้เป็นอนุสรณ์สถานค่ะ มนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะ ได้ขอพรพร้อมทั้งเขย่าเซียมซีเพื่อขอเลขเด็ดค่ะ ปรากฏว่าได้เลข 7 แล้วก็ 2 และ 2 พร้อมบอกว่าเดินทางมาร่วมงานรำลึกนี้รู้สึกตื่นเต้น เพราะได้มีโอกาสมาในสถานที่ที่พี่ผึ้งเคยอยู่ เคยวิ่งเล่นทำให้ตนมีความรู้สึก มีแรงขึ้น มีความกระตือรือร้นในการมาที่นี่ ชื่นใจ เหมือนได้มาเยี่ยมบ้านพี่ผึ้งและมีความสุข ได้มาเขย่าเซียมซีที่หุ่น 13 ได้เลข 722 ก็ตรงใจ เพราะว่าตนเองชอบ 7227 อยู่แล้ว ส่วนเลขในใจและมีซื้อเอาไว้ก็คือ 536 ค่ะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ